Intel กำลังจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในโลกของ CPU Workstation ได้อย่างมาก Granite Rapids-WS ซึ่งมีถึง 86 คอน่าสนใจไม่น้อยเมื่อดูจากการแข่งขันกับ AMD Threadripper 9000WX ที่มีชื่อเสียงในตลาดนี้ Intel กำลังดำเนินการพัฒนา CPU รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Granite Rapids-WS ซึ่งเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับการทำงานบน Workstation และ HEDT High-End Desktop ขณะนี้มีข้อมูลหลุดจาก OpenBenchmark.org เกี่ยวกับรหัส Intel 0000 ซึ่งเป็นตัวอย่างการพัฒนา Engineering Sample ของ Granite Rapids-WS ที่มาพร้อมกับ 86 คอและ 172 เทรด โดยสามารถปรับความเร็วได้สูงสุดถึง 4.8 กิกะเฮิรตซ์ ตัวเลขนี้ถูกค้นพบโดยผู้ใช้งาน X ที่มีชื่อว่า Momomoas ซึ่งได้แสดงให้เห็นว่า Intel ได้ส่งตัวอย่างเพื่อให้พันธมิตรได้ทดลองใช้งานกันแล้ว จากข้อมูลที่หลุดออกมานั้นพบว่ามีสเปคที่ค่อนข้างน่าสนใจ โดยฐานการทำงานนั้นอยู่ที่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์บนเมนบอร์ด GNRWS พร้อมกับแรม DDR5 ขนาด 512 GB และการ์ดจอ RTX 3090 สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า Granite Rapids-WS มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับ Xeon 6700P รุ่นสูงสุด ซึ่งมีจำนวนคอเดียวกันแต่สามารถเพิ่มความเร็วจาก 3.8 กิกะเฮิรตซ์เป็น 4.8 กิกะเฮิรตซ์ได้นอกจากนี้ Granite Rapids-WS ยังใช้สถาปัตยกรรมไทยเดียวกับ Arrow Lake-S โดยมี 2 คอมพิวเตอร์สำหรับทำงานคอและ 2 I/O สำหรับเชื่อมต่อ PCIe และหน่วยความจำทำให้สามารถสร้างคอจำนวนมากในราคาที่ลดลงได้ ด้วยการมีคอถึง 86 ตัว Granite Rapids-WS จึงมีความใกล้ชิดกับ Threadripper 9995WX ของ AMD ที่มี 96 คอ Zen 5 ซึ่งถือเป็นการเดินหน้าของ Intel ที่สามารถเข้าแข่งขันใน segment นี้ได้อย่างมีนัยสำคัญถึงแม้ Granite Rapids นี้จะยังไม่ใช่รุ่นที่มีจำนวนคอสูงสุด เนื่องจากรุ่นต่อไปในตระกูลนี้สามารถเพิ่มเป็น 128 คอได้ด้วยการใช้ 3 ไทย แต่การจำกัดตัวเลขที่ 86 คอนั้น เป็นทางเลือกที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตและความซับซ้อนในกระบวนการ ข่าวลือเกี่ยวกับ Granite Rapids-WS นั้น เริ่มมีมานานกว่าหลายเดือน โดยข้อมูลที่หลุดออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ เกี่ยวกับสเปคของชิปเซ็ต W890 ที่รองรับ PCIe 5.0 สูงสุด 128 เลน และยังกำหนดให้รองรับหน่วยความจำ DDR5 ถึง 8 ช่องกับซ็อกเก็ต AGA 710 สิ่งนี้ทำให้การเปรียบเทียบกับ AMD ที่สามารถอัปเกรด Threadripper 9000WX บนเมนบอร์ดที่มีอยู่เดิมได้ง่ายสะดวกกว่าในขณะที่ผู้ใช้ Xeon รุ่นเก่าบางรายอาจต้องเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมด Granite Rapids ถือเป็นสถาปัตยกรรมเซิร์ฟเวอร์ที่ทันสมัย และทรงพลังที่สุดของ Intel นับตั้งแต่การเปิดตัว Xeon 6900P เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการช่วยให้ Intel สามารถแข่งขันกับ AMD PYC ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด นับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมา โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงการก้าวข้ามผ่าน Sapphire Rapids Refresh ที่มีจำนวนคอจำกัดเพียง 60 คอ ซึ่งในตลาด Workstation นั้น AMD ได้ครองตลาดด้วย Threadripper 7000 WX ที่มีจำนวน 96 คอตั้งแต่ปี 23 การมาถึงของ Granite Rapids-WS อาจเป็นโอกาสที่ใหญ่สำหรับ Intel ในการแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดจาก AMD Threadripper 9000WX ที่มี TDP 350W และแคชขนาด 384 MB ทั้งสองแบรนด์ต่างมีการแบ่ง segment ผลิตภัณฑ์ออกเป็น Mainstream รองรับ 4 ช่อง DDR5 และ 80 PCIe รวมทั้ง Expert รองรับ 8 ช่อง DDR5 และ 128 PCIe โดยคาดว่า CPU รุ่นนี้สามารถยกระดับประสิทธิภาพในด้านการสร้างคอนเทนต์ รวมถึงสัญญาณการกลับมาสู่วงการของ Intel ได้อีกครั้ง แต่แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือผลิตภัณฑ์นี้จะสามารถทำลายกำแพงความนิยมของ AMD ได้หรือไม่ มาแสดงความเห็นกันในความคิดเห็นด้านล่างกันเถอะ